รถแห่พร้อมบ่แม่
แม่
แต่ตะมวน
เนี่ย
ม่วนที่จะเผาเมื่อ
แท้เนี่ย
ให้ให้ไปแห่น้ำในเด้อ
มากันนำกัน ให้นำกันที่
จักโมงจักยามนี่
อัน
จักโมงแล้ว
สามโมงแรงหอดสี่โมงพุ่น
เนี่ยเบิ่งเวลาก่อนตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
เป็นจังไดแม่
เอ้า
ขายกับโพดแล้วเบิดอะบอก
บ่าย
หมดแล้ว
<laughs> ขายหมดแล้ว
บ่ายกว่า
ได้ยินข่าวว่าฝัน
บายเท่าได้เดียว
บ่ายสองสิบ่ายสามแล้ว
นี่ยังน้อยก็
บ่ายสองครึ่ง
ไม่ยังน้อยก็มาแล้วลูก
เหลือชั่วโมงหนึ่ง
เออ
บ่แห่จากไสไปไสแม่
ให้ออมบานเขาวัด
โอ้แห่อ้อมบ้านบ่
แม่นเพิ่นก็จากเมื่อมื้ออื่นเพิ่นก็เมื่อทำงานแล้ว
โอ้ค่ะ
เป็นน่ะลูกชายลูกเขย
ลูกเคย
อืม
อ่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่ยง ไปตามหอดทงหน้าบ่เห็นคนเห็นแต่เถียงหน้า
ว่าสิไปขนาดละบาดนี่มัน
เออ
ลูกว่ามุกมุกละไมแม่มุกละไมจักกันพวกก็สิเมื่อเพิ่นน่ะ
โอ้ ลูกสาวสิเมื่อลูกเขยสิเมื่อเพิ่นอยากกินมกหน่อไม้
สิเมื่อ อยากมุกละไมหรือมุกละไม
ค่ะ โอ้หน่อไม้สดๆบ่แม่
มุก ละไมสดๆพ่อใหญ่ออกทรัพย์อยู่นาแล้วก็เฮ็ดให้แล้วก็
ปาด เมื่อแล้วบ่หน่อไม้เอามาขายเนี่ย
หมดแล้วเอามาสามหยอดเอามามุกมุกมุกให้แล้วก็สิกลับบ้าน
มา จ้ะ
เพิ่นว่าเอามาทำบุญมาทำบุญนี่แม่เพิ่นน่ะ
เป็นจะได้ฝันบ่หลังจากที่ไอ้ได้ออกคลิปไปได้ฝันตื้มอีกบ่
แล้วมาข่อยพันข่อยหลดลืม
เนี่ย
ข่อยอยากเจอ
จื่อว่า
ข่อยเจอว่าข่อยเห็นเหลงน่ะข่อยเห็นว่าสองศูนย์เจ็ด
ฮะ เห็นเลขสองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
บ่อ๋อ
ในความฝันแม่ได้ตัวใดเพิ่นก็มาตามแม่ครั้งแรก
กะจังว่าพันแล้วก็ลืม
ฝันแล้วก็ลืม เอาคิดซะก่อน
ข่อย
คิด
ข่อยบ่เคย
ที่บอกไปครั้งแรกเห็นไหมครับที่บอกเกตตังคนพุทธไทยไปได้ไหมครับ
โอ้ครั้งครั้ง เออเออครั้งแรกนั้นข่อยพันนั่นผีว่า
ครับ
ว่าอันเฮ้ยบางอาจมานอนอยู่เถียงนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
ข่อยเลยอัน เปิดผ้าออกข้อยก็เลยว่า กูนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเลยนบมือนบมือถอยหลังบาด
ครับ
อืม
ผู้ชายบ่แม่นยาข่อยเถียงกับเพิ่นเพิ่นก็ขออันนบมือใส่แล้วเพิ่นก็ถอยหลังเพิ่นเลยตีว่าเป็นอันเถียงนี่มันสิเถียงหาเถียงหก
ค่ะ
เพราะว่าข่อยนอนกับพ่อใหญ่เวทข่อยเลยตีเป็นห้าสองหก
อืมความฝันครั้งแรกของแม่เพราะว่าผมกับเพิ่งมาตามนะแม่
ความพันครั้งแรก จ้าจ้าจ้า
ห้าสองหกเนาะแม่เนาะ
ห้าสองหก
สองหก
เออ
อืม อ่ะ เขียน
แต่ไม่ขึ้น แต่ไม่ขึ้นน่ะแม่เห็นเป็นโตแล้วแม่เมื่อคืน
อัน เมื่อก่อนนั่นพัน
ครับ
พันเมื่อก่อนนั่นจักพันไปจับเอาหยังคนหกเมื่อหกเมื่อคือนั่นเขาจื้ออยู่
บ่แม่นมือหนูมือหนูมาหามันคำคำมือนั่นบ่
แม่น บ่แม่นดอก
แม่เหรอบ่แม่ว่าแม่ฝันอยู่แต่ว่าเจอกันอยู่หน้า
เออๆๆๆๆๆๆเจออยู่นะมื้อนั้นล่ะ
เออเมื่อก่อนพุ่นเนาะ
แต่ว่าพันแล้วพันแล้วจักว่าสิเฮ็ดหยังอะปรากฏว่าเหลียวเห็นน่ะคือคือจั่ง 207นี่ล่ะ
อืม โอ
อันใน้ตานี่
ค่ะ
มันน่ะมะบ่มั่นใจคือยามาบ่วะ
ค่ะ
คันยานี่โอ้
อื
ย
ครับ
ม
อันนี้ก็ผู้ชาย อันนี้ขึ้นมาเถียงน่ะก็หยัง
อืมอืมผู้ชายขึ้นมาเถียง
ขึ้นมาเถียงเพิ่นว่าเผยบางอาจมานอนอยู่นี่เพิ่น
อันนี้คือคืนแรกเนาะ
คืนแรกเปิดผ้าห่มออกกูนี่แหละมาเขาเลี้ยวเบิ่งหน้าเขาย่อมือใส่ถอยหลังเลย
ค่ะ
อืม ครับ
ข้อยเลยตีข้อยตีว่าอันเถียงหาเถียงหก
ถอยหลังจาก ค่ะ
ข้อยเลยตีเป็นห้าสองหกตัวนี้
เทียงหาเทียงหก ห้าสองหกค่ะพี่น้องอ๋อแม่ก็เลยตีเป็นตัวนี้เนาะ
จ้า
อันนี้คือฝันครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าผู้ชายเอ่อห้าสองหกอันคลิปแรกเขียนตัวนี้ลงไปนั่มันบ่
จ้า
นะคะ อ่ะ อันนี้ตัวแรกหาสองหก
แล้วสิไปไสอีกบาดโอ้แล้วสิไปเอาเขา
โอ้
เขาสิเมื่อให้ลูก
อืมค่ะ
มันสิเมื่อมื้ออื่นมันสิยาก
เตรียมไว้แต่มื้อนี้เนาะ
จ้า
ห้าสองหกคือฝันครั้งแรกนะคะ มีผีผู้ชายขึ้นมาว่าไผมาอยู่
มา เผยมังออกมานอนนี่เพิ่นว่าเผยบางอาจมานอนอยู่นี่เพิ่น
ไผ มาถ่วง
มาทวงเลย
แม่
อืม
เพิ่น
ยงเลยยกมือไหว้
บ่เขายกมือข้อย
โอ้
เพิ่นผีตัวยานแม่ยง
เออ
บ่แม่นเจ้าของเถียงเอาสิมาให้
เออปืดปืดพาขึ้นน่ะกูนี่แหละข้อยว่า
ค่ะ อ่า
ว่าเลี้ยวเบิ่งหน้าเพิ่นนั่นย่อมือใส่เพิ่นพนมมือจังซี้เพิ่นก็ถอยหลังบาดถอยหลังลงไปเลยเพิ่นเลยว่าเลขสิถอยลงมาอยู่นี่บ่
อืมครับ
โอ้เลขก็เลยคิดว่าเลขมันสิถอยมา
คิดว่าเลขสิถอยเดียว
ฝันจากหันปุ๊บแม่ก็เลยตีเป็นเลขปั๊บ
ตีเป็นเลขเลย ตีว่าอัน
ตัวได้แม่
สองหาสองหกเลย
ห้าสองหกเด้อพี่น้อง
เถียงนี่ข้อยข้อยคิดว่าบอกกับพ่อใหญ่ว่าเถียงนี่เถียงหาเถียงหกข้อยว่า
อ๋อ ถ้าถ้าเทียงนี่ก็คือเทียงหาหรือเทียงหก อันนี้คือความหมายของตัวเลขเนาะคำว่าเทียงเนาะ
แม่น ข้อยบัดอยู่กับลาวสองคนบาดข้อยสิตีก็เลยตีเป็นจั่งซั้นเลยบาด
อืม ก็
ครับ
เลยตีสอง
สมมติว่าแม่ยงอะมักสองตัวแม่มักตัวใดห้าสองหก
สองสองหาข้อยมัก
สองห้าเนาะครับ
สองหาบ่แม่
แม่นมักสองหาเดะ
ตรงกันตรงกันกับแม่แป้คือกันเลยเล่าก็ใหายสองหา
เพราะว่า เพราะว่าติตัดให้ FC
บ่
อยู่วน
เพิ่นจะไงบ่ได้ลงทุนหลายนี่แม่นแม่
แม่นข้อยมักสอง
อยู่บ้าน
เอาตามความชอบของแม่ยงเพิ่นเองใช่ไหมครับ
ข้อยมักสองหา
สองห้าเนาะครับเนาะ
อันกับตัวอันข้อยว่าน่ะข้อยเห็นอันสองศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดน่ะข้อยมัก
บัดนี้คือความฝันรอบสอง
อืม
เห็นเป็นโตเลยบ่แม่
ปรากฏว่าเห็นเป็นโต
อืม
เห็นเป็นสามโตวคือกัน
สามโตกันสอง ศูนย์เจ็ดเห็น
สองศูนย์เจ็ด
เห็นอยู่หม่องใดแม่
ปรากฏว่าจักเห็นอยู่ไส
เห็นอยู่ในความฝันสิบ่
เห็นอยู่ในความฝัน
แต่ว่าเห็นเป็นตัวเลขสิบ่
เห็นเป็นตัวเลขซื่อๆว่า
อืม
หากบ่มักหากมักบ่
เห็น เห็นชุดเดียวนี่สองศูนย์เจ็ด
บ่มักโทอัน บ่มักโทอันหาศูนย์ดอกว่าโอ้บ่มักโทอัน
ตัวนี้บอกครับ
หาสองนั่นแหละ
ครับ
สองศูนย์เจ็ดบ่แม่
เห็นสามตัวเลยบ่แม่
เห็นสามตัวเลย
อืมสองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นความฝันรอบสองเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าคำว่าเห็นนี่อีแม่จักเห็นอยู่หม่องใดเห็นเห็นเห็นเป็นตัวเลขลอยมาบ่คือจั่งใด
จักเห็นอยู่หม้องใดอันนี้ เป็นตัวเลขเลยปงเจงอยู่ปรากฏว่า
เป็นตัวสีอิหยัง
จักเป็นสี
เป็นแดงแดงอยู่บ่คือจั่งใด
มันเป็นบ่ได้แดงมันน่ะ มันเขาเอาติดใบอยู่ไสนี่ล่ะ ความฝันน่ะเหลียวไปส่องเบิ่งโลดเห็นว่า
อ๋อ แต่ว่าเหลียวไปนะเหลียวเห็นเป็นตัวเลย
เป็นโต
ชัดบ่แม่ ชัดบ่
อยู่ว่าชัดเลย
อืม แต่ว่ามันก็อันนั้นมันสองห้าสองหก อันนี้มันสองศูนย์เจ็ดเนาะ
เออสองศูนย์เจ็ดผมมัก
น่าเพิ่นน่าจะบอกเป็นโตเนาะแม่เนาะแต่ว่าแม่เห็นอ๋อ
แม่นแม่น ข้อยบ่เห็นย่าเดะ
แนมเห็น ครับ
อืมย่าบ่ได้มา
เห็นอยู่เป็น
ย่าบ่มาจักเลาไปไส
อืม
แต่ว่าอยู่เถียงนั่น
ย่าไปเล่นสงกรานต์บ่
จัก แต่ว่างวนอยู่เถียงนั่นล่ะบ่ไปไส
สงสัยย่า
ล่ะบ่ไปไสอยู่เถียงนั่นล่ะ
อ่ะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะเพราะว่ามื้ออื่นผลรัฐบาลจะออกแล้วนะครับ
จ้าๆๆ แม่น
พรุ่งนี้รวยเด้อมื้ออื่น
รวยแหละแต่ว่าข้อยว่านั่นเลขสิมีสี่เดะ
หืม
หืมมักซียังแม่
ว่าจะได้ก็แม่
เดี๋ยวเขียนให้ FC
ข้อยมักสี่ศูนย์
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้ FC
อ๋อเลขมัก
เลขมักเด้อันนี้สี่ศูนย์
เลขชอบ
ครับ
แม่ชอบสี่ศูนย์อ๋อ เลขชอบ
ห้าสองหกสองห้าคือเลขฝันสองศูนย์เจ็ดก็คือเลขฝัน เห็นเป็นโตนะแม่เนาะ
จ้ะ
นะเดี๋ยวสีวงกลมให้ FC เพิ่นเป็นเลขความฝัน แต่ว่าเลขมากคือสี่ศูนย์แม่
สี่ศูนย์เลขมักเนี่ย
อ่ะเลขมากสี่ศูนย์เดี๋ยวจะเขียนสีแดงๆให้นะครับ
หางเดียวเม็ดเดียวเลขมากพี่น้องแดงจึ้งคืงสี่ศูนย์พี่น้องคึดมากว่าติแม่
คิดมัก
อ๋อ อันนี้เป็นเลขมากของแม่เด้อพี่น้องนะคะ เลขชอบที่สุดคือสี่ศูนย์สิมาเลขลางบ่เนาะ
จังว่า
คิดว่าให้จะได้
แต่ว่าคิดว่าข้อยว่านั่นเลขสิมีสี่
เมื่อนี้
งวดนี้
คิดว่าสิมีสี่ก็ตรงหลายตรงกันหลายอาจารย์อยู่เด้เนาะสี่เนาะ
แม่น
คิดว่าว่ะ
คิดว่า
นะคะ
จักสี่หยังหนิสี่สองสี่หยังแหละก็บ่นี่แหละ
แต่ว่าให้ติดสี่ไว้
ติดสี่ไว้
หมายความว่างวดนี้ให้ติดสี่ไว้สิบ่แม่
จ้ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภความฝันของคุณแม่ยงคนฝันแม่นนะครับเอาแม่อะให้ FC เป็น
อ้าว
ไปแคปหน้าจอไว้นะครับ
โก
หันมาจากหน้อยแม่ เออพ่อพ่อ เอ็นนิดนึงเออ
เออ
มันเป็นเลขความฝันคือห้าสองหกนะครับกับสองศูนย์เจ็ดนะครับ เลขมากของคุณแม่ยงก็คือสี่ศูนย์นะครับ ก็ขอให้โชคดีคือจังหวัดที่ผ่านมานะครับแม่ยงนะครับงวดที่ผ่านมาแม่ยงให้หกสี่สามนะครับ FC ท่านใดที่ตัดเล่นนะครับสองตัวก็น่าจะโชคดีนะครับงวดนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับเด้อฉลองปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์นะครับ ขอให้แตกสามตัวด้วยแม่เด้อห้าสองหกสองศูนย์เจ็ดนะครับ
เขานะแม่เนาะ
ครับอ่ะขอ FC เป็นโชคดีมีโชค
ขอให้เขาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ลาภนำนะครับ
อ่ะสำหรับตัวเลขนะคะห้าสองหกนะคะ ถ้า FC ตัดเล่นก็จะเป็นห้าสองสองห้าแล้วก็ห้าหกหกห้าสองหกหกสองนะคะ อันนี้คือแม่ยงฝัน เอ่อ ครั้งแรกนะคะ ในงวดนี้เนาะฝันครั้งแรกได้ห้าสองหกนะคะ แล้วก็เอ่อเลขชอบเนี่ยจะเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะ
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ
เน้นสี่ศูนย์นะคะ ส่วนฟันรอบสองคุณแม่เห็นเป็นตัวนะคะ เห็นเป็นตัวนะคะ ได้ตัวเลขมาสามตัวคือสองศูนย์เจ็ดนะคะ ตัดเล่นได้นะคะ FC สองศูนย์ศูนย์สองสองเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ถือว่าแม่
จ้ะ
ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เราไปตายเอานั่นแหล้ว
อ่ะโอเค ขอบคุณแม่หลาย ๆจ้า
จ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ